มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เลยนี่ ใส่ไว้ในมือพี่เขาอีกทีหนึ่ง มือนี้ก็ได้ครับมือนี้แบกก่อน ใส่ไว้เลยกำไว้เลย ยื่นไว้อย่างนี้เพื่อนเพื่อนจะได้เห็นว่าเราไม่ได้เอาไปซ่อนตรงไหนกัน อีกหนึ่งลูกเก็บใส่กระเป๋า สรุปว่าอยู่ในมือยังอยู่ไหม สีอะไร อยากให้เป็นสีอะไร ฮะ สีม่วงไม่มีเอาใหม่ อยากให้เป็นสีอะไร สีแดงสีส้มแปวเปิดมาเพิ่มเห็นไหมมาแล้ว สาเหตุเพราะว่าทั้งเนื้อทั้งตัวมีสีเดียว แต่ว่าอาจจะยังไม่ค่อยแปลกเท่าไหร่ดูใหม่ทีหนึ่งนี่เลย สีแดงหรือสีส้มใส่ไว้ก่อนยังอยู่ไหมครับ ตะกี้จำได้ไหมใส่ไว้ในกระเป๋ากี่ลูก ถ้าอยู่ในกระเป๋าหนึ่งลูกแน่นอนในมือต้องเหลือกี่ลูกคะ หนึ่งลูกเป่าพ่วง กินข้าวมายัง
ก็นั่นแหละไม่เอาแล้ว เออ โอ้ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไปอันอื่นเถอะ
เดี๋ยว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 
จอดแล้ว อีกรอบนึงพักอยู่
จะอ้วก
พักหายใจก่อน
ได้เห็นกันที่ห้าง
อยากเรียน
ไปป่ะ
คนเดียวดิ
เออ
ตายเลย
อย่าพึ่ง
ตายเลย
โดนรถไฟมันอ๋อ
นั่น
เดี๋ยวน้ำก็พุ่งใส่ มาแล้วมาแล้ว
สรุปพัก
ไม่ใช่เขาจอดลง
นั่นแหละมันน่ากลัวตอนลงนั่นแหละ